ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາສານກະຕ່າແບບ6เหลี่ยม สานลายตะแหลวซ้อน เริ่มต้นเราเอาตอกมาไขว้กันแบบนี้ แล้วก็สานเข้าไปแบบนี้ ลักษณะเราสานตะแหลวทั่วไป เริ่มต้นเราเฮ็ดแบบนั้น เอาไขว้กัน สานเข้าไปแบบนี้ เส้นที่6เอาเข้าไปแบบนี้ เริ่มต้นเราก่อตัวโดย6เส้น เข้าไปแบบนี้ เราก็จัดแปลงให้มันพอดี ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ได้ประมาณนี้แล้วเราก็ต้องเอาเส้นนึงมาสานซ้อนเข้าไป นี่ยอตัวนี้เนาะ ยอเส้นเดียวนี่ก็สานเข้ามาแบบนี้ แต่เราบ่ให้เอาจำกันหลาย ต้องจงว่างไว้หน่อยหนึ่ง เพราะมันเป็นลักษณะซ้อนขนานกันอยู่ เราอวยมาแล้วเราก็มายอตัวนี้ ยอตัวนี้เนาะ สองตัวนี้เข้ามานี้ ยอสองเส้นนี้เข้ามาสานเข้ามาในนี้ แล้วก็คัดเส้นนี้ไว้ แล้วก็อวยไป อวยจากซ้ายหาขวาเนาะ แล้วก็ยอสองเส้นนี้ แล้วก็สานเข้าไป สานเข้าไป แล้วก็คัดตัวนี้ไว้ ข้างนี้ก็คือกันสานเข้าไป สานเข้าไปแล้วก็คัดไว้แบบนี้ อันนี้ก็คือกัน ยอสองเส้นนี้ขึ้นมา สานเข้าไป สานเข้าไปแล้วก็เอาเส้นหนึ่งหันคัดไว้ สานเข้าแบบนี้แล้วก็เอาเส้นหนึ่งคัดไว้ บัดนี้เส้นที่6ก็ยอทั้งหมดนี้ขึ้นมา สานเข้าไป แล้วก็คัดกันไว้แบบนี้ คัดกันไว้แบบนี้แล้วเรายังจะต้องได้คัดอีกรอบวงอีก คัดนี้ คัดนี้ นี่ นี่ อ้อมๆมานี้ คัดแบบนี้ คัดให้เป็นลักษณะลายคัด คัดแบบนี้ คัดลงไปอ้อม อ้อมรอบเลย คัดแบบนี้ แบบนี้ เพื่อเราจะสานรอบต่อไปมันสานง่าย มันถูกตามลายของมัน เราคัดแบบนี้ไปจนอ้อม หกข้าง หกข้าง หกด้าน คัดไปแบบนี้ อันนี้หมายความว่ารอบที่1มันมีสองเส้นคู่ขนานกันแบบนี้ ต่อไปนี้เราจะสานรอบที่2วางไปแบบนี้ เราวางทับแบบนี้เบื้องนี้ แล้วเราก็ยอสองเส้นเบื้องนี้กับสองเส้นเบื้องขวานี้ได้เป็น4เส้นยอเข้ามาสานเข้าไปในนี้ หลังจากนี้เราก็ยอ3เส้น ยอ2เส้นนี้ก็ได้แต่ว่าธรรมดาต้องได้ยอ3เส้นตัวนี้ ตัวนี้ก็คัดกันไว้ อันนี้เขาก็ยอนี่ยอ3เส้นนี้ ยอ3เส้นนี้เข้าไปตัวนี้ก็คัดกันไว้ มันบ่ถึกเขาก็จัดแปลงตามลายของมัน ตัวนี้ก็ยอ3เส้นนี้ ก็คัดกันไว้ ยอ2เส้นขึ้นมาคัดไว้แบบนี้ เบื้องนี้ก็คือกัน ยอ3เส้นนี้สานเข้าไป ก็ยอ2เส้นอยู่ลุ่มนั้นขึ้นมาคัดกันไว้แบบนี้ เบื้องนี้อวยมา เบื้องนี้ก็ยอ3เส้นนี้ขึ้นมา สานเข้าไปแล้วก็ยอ2เส้นคัดกันขึ้นมาคัดกันไว้แบบนี้ มันจะได้เส้นที่1เส้นที่1ของรอบที่2ไปบัดนี้เราสานเส้นที่2ของรอบที่2บัดนี้ เราก็คัดกันไว้แบบนี้สานแล้วก็คัดกันไว้แบบนี้ เส้นที่2ของรอบที่2อันนี้เราก็ยอ4เส้นเนาะคู่2นี่ขึ้นมา แล้วก็คัดกันไว้บัดนี้แต่ละเส้นนี้ก็คัดกันไว้ เราคัดกันมันจะถึกตามลายของมันแล้วมันจะแน่นมันจะบ่ไหลออก2เส้นนี้ยอขึ้นมา สานเข้าไป แล้วก็เอายอขึ้นมาคัดกันไว้แบบนี้คัดไปทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้ อวยมา อวยมาเขาก็ยอ2เส้นนี้ หมายความว่า2คู่ผมเป็น2เส้นเนาะ2คู่ ยอขึ้นมาแบบนี้คัดกันแบบนี้ ถ้าเราสานไปหลายแล้วมันก็จะได้หลายคู่อันนี้เราสานได้2รอบ อันนี้เป็นเส้นที่2เส้นที่2ของรอบที่2สานเข้าไปแบบนี้มันนี่ ตัวนี้ก็อวยมา สานเข้าไป ถ้าตัวใดมันบ่ถึกเราก็เอาลงก่อนเอาตรงนี้เราขึ้นมา ย่อสองคู่แบบนี้สานเข้าไป อันนี้เอาแต่ละเส้นคัดกัน คู่ไผคู่มันอยู่แต่ว่าเป็นแต่ละเส้นคัดกันแบบนี้ อันนี้สำเร็จแล้วนี่ สองรอบ นี่สำเร็จสองรอบแล้ว เนี่ยได้ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเราต้องการสานต่อ เราก็คัดให้มันเป็นลายคัดอ้อมไปนี้อีก คัดลงแบบนี้ คัดลงแบบนี้คัดลงแบบนี้ คัดลงแบบนี้เห็นมันเป็นลายคัด คัดลงแบบนี้ เอาไปหมด6ด้าน6ข้าง6ด้านเราต้องคัดเอาแบบนี้ คัดขึ้นมาคัดขึ้นมาแบบนี้ให้มันเป็นลักษณะลายคัดกันอยู่นะฮะ เป็นลักษณะลายหนึ่งนะคัดแบบนี้ บัดนี้เราที่สานรอบที่3เนาะเราคัดกันแบบนี้แล้วเราต้องได้สานรอบที่3ต่อไปอีก บัดนี้เราสานรอบที่3เราก็ยอ เป็นคู่เนาะ มันเราทาบมันนี้ยอเป็นคู่ที่เดมาเบื้องขวานี้สองคู่นี้ เราก็ สานเข้าไปแล้วก็คัดกันไว้แบบนี้ ตอนสานเส้นที่1ของรอบที่3อันนี้เนาะเส้นที่1ของรอบที่3เราก็ยอเป็นคู่ที่เดมาเบื้องขวานี้ เวลาเราคัดกันไว้เราก็คัดเป็นคู่ อันนี้ยอเป็นคู่ ยอเป็นคู่ที่เดมาเบื้องขวานี้ เวลาเราคัดกันเราก็คัดเป็นคู่ไว้แบบนี้ เวลาเราสานสองเส้นเราจึงได้คัดเทือละเส้นอันนี้เราสานเส้นเดียว เทือแรกนี่แม่นต้องได้คัดเป็นคู่แบบนี้ ขออภัยบ่เห็นคักปานใดเพราะว่าบ่ได้แนมกล้องขออภัยหลายๆแต่ว่าพอเข้าใจได้เดี๋ยวเนาะ หลังจากเราสาน คู่ที่3แล้วเราก็มาใส่ไม้ขัดก้น ใส่ไม้ขัดก้นแบบนี้ บัดนี้เราสิเริ่มสานก่อตัวขึ้นเป็นหน่วยกระต้า หรือว่าเป็นตะกร้า เราสิสานให้มันเป็นหน่วยหกเหลี่ยม ขึ้นไปทางปากมันก็จะเป็นวงกลม ทางก้นมันก็จะเป็นหกเหลี่ยม เราสานเข้าไปแบบนี้เนาะสานเข้าไปแล้วก็ ในเมื่อเราสานเส้นที่1นี่เราต้องได้คัดกัน แบบเป็นคู่ สานเส้นที่1นี่สานเข้าไปแล้วก็คัดกันแบบเป็นคู่แบบนี้ คัดเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้ แล้วเราก็บีบตอกเข้า กดตอกลง เพื่อให้ได้รูปทรงของก้นกระตา นี่เราสานเข้าไปเนาะย่อเป็นคู่สานก็เป็นคู่แบบนี้ แล้วก็คัดกันเวลาคัดกันนี่ก็ย่อเป็นคู่มาคัดกันเลย คัดเพื่อบ่ให้มันตอกไหลออกและเพื่อให้มันถือกับลายของมัน คัดให้มันเป็นคู่เข้าไปแบบนี้ เฮามาสังเกตเบิ่งเวลาเฮาสานแล้วตานี่สิเป็น5แจตานี่เป็น6แจตานี่เป็น6แจตานี่เป็น5แจ หรือว่า5มุมตัวนี้เป็น6มุมเนาะ หมายความว่า ตาอยู่มุมอยู่แจมันอยู่มุมมันมันสิเป็น5เหลี่ยม ตาอยู่เครื่องกลางมันสิเป็น6เหลี่ยม ถ้าเฮาสานแบบนี้แสดงว่าเฮาสานถูกแล้ว หลังจากนี้เราก็สานเข้าไปตามปกติ ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปแบบนี้ แล้วเราก็เอา2เส้นมาคัดกันไว้ ตัวนี้เราต่อตอกส่วนตอกเราบ่ถึง ตอกเราสั้นเราก็ต้องได้ต่อตอกต่อเอาเข้าตามว่างเดิม เอาเข้าตามลายเดิมของมัน เข้าตามลายเดิมของมันแล้วก็สานเข้าไป นี่เราต้องได้สอดเข้าตามลายเดิมของมัน ธรรมดาเราต้องได้ตอกยาวกว่านี้หน่อยหนึง อันนี้ตอกสาดนี่มันสั้นเนาะเราได้ต่อเข้าไปแบบนี้ สำคัญแล้วเรามันกด ตอกสร้างนี่ลงตอก มันกดลงเพื่อเอารูปทรงของมัน แล้วก็มันใส่น้ำสีดน้ำใส่ ให้ตอกมันอ่อนมันเหนียวแล้วก็เวลาสานมันจะอยู่ตัวดี วันนี้เราสานเส้นที่2เป็นคู่กัน แบบนี้เนาะเพราะว่าลายซ้อนขนาดนี้มันเป็นคู่กันแบบนี้ สานเป็นคู่กันเข้าไปนี้ ข้าม2ยอ2เข้าไป หลังจากสานเข้าไปแบบนี้แล้วเราต้องได้ คัดเทือละเส้นแบบนี้ บ่แม่นเราคัดเป็นคู่เด้ตัวเส้นที่2นี่เราคัดเทือละเส้น เป็นคู่กันอยู่แต่ว่ามันได้คัดกันเทือละเส้น เพื่อให้มันอยู่ตัวดีและถือกับลายของมัน นี่สานเข้าไปแบบนี้แล้วก็ยอคัดกัน คัดกันแล้วก็เอาแต่ละเส้นหันคัดกันอีก ยอขึ้นมาคัดกันแบบนี้ คัดเทือละเส้นเทือละเส้นปล่อยลงไป คัดเทือละเส้นและปล่อยลงไป ระวังบ่อนแจมันหรือว่าบ่อนมุมมันนี้ เนาะมันบ่จะเข้าบันไดเราต้องได้จัดมือเราต้องได้ประคองไว้ต้องได้ สังเกตเบิ่งคักแน่เวลาเราจะคัด สานเข้าไปแบบนี้คัดกัน คัดกันแล้วก็เอาแต่ละเส้นมาคัดกันอีก คัดกันแบบนี้ แบบนี้แล้วก็เอามือกดลงไปพร้อม เพื่อให้มันได้รูปทรง ถ้าเฮาสานทางก้นมันเป็นก้อก้นเป็นสานทางข้างก็เป็นคือกัน เพราะว่าลายเดียวกัน ต่างแต่ว่าเฮาปุกก้นมันขึ้นมาปุกรูปร่างมันขึ้นมาเฮ็ดเป็นรูปทรงของกระต่า หรือว่าเป็นรูปทรงของตะกร้า ถ้าเฮาสานทางก้นก่อก้นเป็น เฮาก็สานทางข้างนี่เป็นคือกัน วันนี้เฮาสานเส้นต่อไป สานเส้นต่อไป เวลาเฮาสาน เส้นเดียวครั้งแรกนี้ เฮาสานเข้าไปแล้วเฮาต้องคัดเป็นคู่ คัดเป็นคู่ บ่แม่นคัดเทื่อละเส้นคัดเป็นคู่ ทีนี้โยสานเข้าไป โยสองข้ามสองคือกันโยสองข้ามสองตามลายของมัน คัดเป็นคู่ เอามันใส่น้ำ เพราะว่าตอกมันจะอยู่ตัวดีตอกมันจะอ่อน สานเข้าไปแบบนี้ สานเข้าไปแล้วก็คัดให้แบบนี้คัดเป็นคู่เป็นคู่ อันนี้เป็น เส้นที่หนึ่ง สานเส้นที่หนึ่งของรอบนี้ ตอกบ่ถึงเราก็ต้องได้ต่อตอกเข้ามา สานให้มัน ถึกตามว่างเก่าว่างเดิมของมัน เอาย่อขึ้นมาแบบนี้ย่อขึ้นมาทีนี้ แล้วก็สานเข้าไปแบบนี้ ตัวนี้แม่นเฮาสาน อันนั้นเป็นเส้นที่สองเลยเด้อตัวนี้เด้อ เส้นนี้นี่เป็นเส้นที่สองของรอบนี้แล้วนี่ เส้นที่สองนี่เฮาสานเข้าไปแล้วเฮาต้องได้คัดเทื่อละเส้นบัดนี้บ่แม่นเฮาคัดเป็นคู่ มันเป็นคู่อยู่แต่ว่าเราต้องได้คัดเทื่อละเส้น อันนี้เป็นเส้นที่สองของรอบนี้ สานเข้าไปย่อเป็นคู่เป็นคู่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็คัดมาคัดแต่ละเส้น มันจะเป็นว่าง ส่วนให้เฮาคัด เพราะว่ามัน ถ้าเฮาบ่คัดมันจะบ่ถูกตามลายของมัน ถ้าเฮาคัดแล้วมันจะถูกเข้าตามลายแล้วมันจะแน่น ตัวดี หรือเฮาสิเบิ่งกับตัวที่เฮาสานมาแล้วนั้น เฮาสานได้หลายรอบแบบนี้แล้วเฮาเบิ่ง ตัวที่สานมารอบก่อนนั้น ก็สามารถเบิ่งได้ เป็นบทเรียนได้คือกัน ถ้าเฮาสานเข้าบ่ถึกลายมันเฮาก็พื้นใหม่เนาะ ม้างใหม่พื้นใหม่เอาเข้าลาย เอาเข้าอีก แปลงใหม่เข้าอีก ให้มันถึกตามลายของมัน บางเทื่อเฮาสานไหวลายมันก็ข้ามลายของมันก็มี เฮาต้องได้มาแปลงใหม่ แปลงใหม่ให้ถึกตามลายของมัน ถึกตามลายของมันคัดไปให้ถึกตามลายของมัน บัดนี้รอบต่อไป เขาก็สานคือกันพี่น้องสานคือกันกับรอบที่ผ่านมา ตอนนี้เราสานเส้นแรกเนาะเส้นแรกของรอบนี้ เราสานเข้าไปแล้วเราจะคัดกันเป็นคู่เส้นแรกนี่เราต้องคัดกันเป็นคู่แบบนี้ คัดแบบนี้ สานเข้าไป สานเข้าไปแล้วก็คัดแบบนี้เป็นคู่เป็นคู่แบบนี้คัดแบบนี้ คัดแบบนี้ สานเข้าไป สานเข้าไปจนอ้อมรอบ คัดเป็นคู่เป็นคู่ไปแบบนี้ ถ้าเราสานได้ 2-3 รอบแล้ว เราก็จะสานง่าย เราเคยตัวแล้วเรา สังเกตได้แล้ว เราก็จะสานง่าย มันก็ยากแต่เริ่มสานทำอิฐ ตัวนี้ตอกบ่ถึงเราก็ต้องต่อตอกเข้าตามลายของมัน อันนี้ก็ตั้งรอบใหม่อีก ตั้งรอบใหม่อีกเราก็เอา1เส้นมาสานก่อน สานแล้วเราก็คัดลงไปเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้ เพราะว่าเวลาเราสานเราก็ย่อเป็นคู่เป็นคู่คือกัน เราสานแล้วเราก็คัดลงเป็นคู่ เมื่อเฮาสานได้ประมาณนี้แล้วเฮากะเอาพอส่ำนี้ความสูงความต่ำพอส่ำนี้แล้ว เฮาก็มาสอดคัดเป็นลักษณะม้วน ม้วนแบบง่ายๆพี่น้อง เอาว่างละ1เส้นเนาะเอาคู่ละ1เส้นสอดลงมาว่างนี้แล้วก็ดึงแบบนี้ ดึงแล้วก็บีบเข้าตามเส้น นะ เอาแต่ละคู่เนาะ คู่ที่เดมาฟากเบื้องซ้ายนี้ เขาเอาเส้นหนึ่ง เอาเส้นหนึ่งแล้วก็มาสอดลงว่างแบบนี้ สอดลงว่างนี้แล้วก็ดึง แล้วก็บีบเข้า รอบนี้เราสานแต่เส้นเดียวเด้อเราบ่ได้สานสองเส้น เราสานเส้นเดียวแล้วเราก็ม้วนแบบนี้เลย ม้วนท้ายแบบนี้เลย หรือว่าเราอยากสานสองเส้นสานสองเส้นแล้วจึงม้วนท้ายก็ได้อันนี้ค่อยสานเส้นเดียว สานเส้นเดียวแล้วค่อยเลยม้วนเอาเลย หลังจากนี้เราก็ตัดส้น ส่วนที่เราม้วนลงมาหันตัดออก ตัดออกตัดออก แล้วเราก็ตัดส้นทางเทิงนั้นออกหมด ส่วนที่ทางเหลือทางเทิงนั้นออกหมด ตัดออกซะก่อน แล้วเรายังสิได้ครอบใหม่ ตัดออกได้จะได้ประมาณนี้ ได้ตะกร้าหรือว่าได้กระต่าเราประมาณนี้เราบ่ได้เอาสูงนะเอาซ้ำนี้พอดีงาม ถ้าเราต้องการสูงเราก็สานขึ้นอีก อันนี้ค่อยบ่ต้องการสูงยังต้องการซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ หลังจากนี้เราก็หาไม้มาเฮ็ดขอบมันวงอ้อมนี่เฮ็ดขอบทางนอกทางใน สองขอบ เฮ็ดขอบวงอ้อมแล้วเราก็มัด เอาตอกมามัดเป็นระยะห่างๆไว้ มัดให้มันอยู่ หลังจากเรามัดแล้วเราจึงได้ครอบ เรามัดเป็นโครงห้างไว้ซะก่อน มัดไว้ประมาณนี้ หลังจากนี้เราก็มาทักขอบ เราจะทักขอบแบบใดก็ได้เนาะทักขอบแบบดูกงูก็ได้หรือว่าเราสิทักขอบ แบบ ขอบข้องขอบข้องขอบกระมองกระยังขอบข้องขอบแบบนี้ เราสิขอบแบบใดก็ได้ แต่ค่อยเลือกขอบแบบนี้มัน สิแล้วไวกว่า แล้วมันก็ สวยงามดี เราครอบปากกระตามาฮอดขั้นนี้แล้วก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว สำคัญเราต้องดึงให้มันแน่น เฮ็ดให้มันแน่นหนา อันนี้แม่นเฮาขอบธรรมดาขอบข้องทั่วไป ถึงยักเข้ามาแบบนี้ก็ถือว่าสำเร็จ นี่สำนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้อง สานกระต้าหรือว่าตะกร้าไว้ใส่สิ่งของต่างๆ ในเฮือนครัวในบ้านในเฮือนเฮาใส่หยังก็ได้ ขอบใจเด้อที่ติดตามชมคลิป